ท่านครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ภูสนาว ภูสนาวนะครับว่าที่นี่ อยู่ที่ บ้านม่วงเจ็ดต้น อุตรดิตถ์นะครับนี่ท่านดู วิวสวยมากครับท่านดูเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู ฝั่งลาวนะครับ ก็น่าจะฝั่งดาวฝั่งลาวนะครับเดี๋ยวดู สวยดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ที่นี่บ้านม่วงเจ็ดต้น เส้นที่จะไปบ้านโคกนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ ผมขึ้นมาถึงพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยครับท่านดู โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับทุกท่านดู ช่างมีบุญจริงๆเลย เดี๋ยวผมให้ท่านชม พระอาทิตย์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆเพราะตอนนี้เราต้องรีบเก็บภาพแห่งความสวยงามที่สุด ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราดูอย่างนี้ไปก่อน นี่คือ จุดชมวิวภูสนาว จังหวัด อุตรดิตถ์ ท่านดูนะครับข้างล่างมีหมู่บ้านเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ให้หนำใจก่อนเลยนะครับทุกท่านครับ เห็นไหมครับท่านดูสวยไหมสวยไหมโอ้โหสุดยอดจริงๆ เป็นภาพที่สวยที่หาได้ปานนะครับอันดูครับ ธรรมชาติให้แก่เรามากเลยนะครับทุกท่านครับ ที่นี่คือจุดชมวิวภูสนาว ภูสนาวนะครับอยู่ที่อุตรดิตถ์ นี่นะครับ ทุกท่านครับตอนนี้ผม มาที่ภูสนาวท่านดู ป้ายภูสนาวนะครับสุดยอดเลยทีเดียวท่านดู เห็นไหมครับ ภูสนาวอุตรดิตถ์ ไปเลยเดี๋ยวไปดูกันไปดูว่ามันเป็นอย่างไรว่าที่นี่มีความงดงามเพียงใดนะครับท่านดูครับ เห็นไหมครับ ผมพาท่านมาหาความสวยงามของธรรมชาตินะครับ และนี่มีติดไฟกลางคืน ก็จะทำให้ เป็น ดูไกลๆก็สวยนะครับดูเนี่ยมีหยดน้ำเห็นไหมครับแล้วดูสิครับท่านครับ แหมธรรมชาตินี่สุดยอดจริงๆเลยครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ถ้า ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว ก็จะมีหมอกโอ้โหท่านจะเห็นว่าเป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่งสำหรับ ธรรมชาติที่ให้ประโยชน์แก่เรานะครับดูสิครับตรงนั้นบ้านคนเห็นไหมครับ อันนั้น ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งลาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่ไม่งั้นผมจะสอบถามเขาครับ ผมขึ้นมาแบบ สวยๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วขออนุญาตเขาขึ้นมาได้ท่านดู เห็นไหมครับแล้วก็ดูพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์สวยเห็นไหมครับเนี่ยดูเห็นไหมครับสวยไหมครับโอ้โหตอนเมื่อกี้ตอนพระอาทิตย์ขึ้นยิ่งงามกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ให้ท่านชมภาพนี้นานๆเก็บความประทับใจเอาไว้นะครับ เห็นไหมพระอาทิตย์ให้ประโยชน์แก่เราอย่างมหาศาล เช่นช่วยตากผ้าให้เราแห้งนะครับโอ้อันนี้ประโยชน์น้อยครับ ประโยชน์เยอะคือทำให้สรรพสัตว์สรรพสิ่งในโลกนี้มีแต่ ดีๆนะครับถ้าโลกนี้ไม่มีพระอาทิตย์แล้วไซโอ้โหโลกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูรอบๆดีกว่าครับดูนี่ครับ นี่ที่นี่คือภูสนาวนะครับภูสนาว เห็นไหมครับ รถผมอยู่นั่นครับเห็นไหมโอ้โหมีนักท่องเที่ยวมาทั้งหมด สามคน เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวคนเยอะนะครับต้องขึ้นมาก็ต้องระวังเพราะว่า ระยะทางที่ขึ้นมาก็พอสมควรเลยทีเดียว เห็นไหมครับหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยท่านดูเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านดูนะครับหมู่บ้าน แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่าลาวหรือฝั่งไทย ขึ้นมาระยะที่ขึ้นมานี่ผมก็ ว่าก็สูง พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากครับ พระอาทิตย์กล้าแล้วนะครับ ชมนะครับชมไปเพลินๆเลยเดี๋ยวไปดูตรงนั้นคืออะไรเดี๋ยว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 ผมจะฉายให้ท่านดูนะครับ นี่นี่ตรงนี้อะไรไม่ทราบเลยนะครับเดี๋ยวดูเฮ้ย เหมือนลักษณะเหมือนโรงงานนะครับท่านดู เอาละครับพระอาทิตย์แก่กล้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังรับได้สวย โอเคนะครับให้ท่านชมเพลินๆที่นี่คือภูสนาวอยู่ที่ อุตรดิตถ์ ตรงนี้มันที่ไหนนะ ไม่ใช่ ม่วงเจ็ดต้น มันอยู่ที่ขึ้นกับอะไรนะ บ้านโคกก็ป่ะ ภูสนาวอำเภอบ้านโคกนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับมีความสวยงามหลายที่ที่ผมได้ท่องเที่ยวมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามากราบไหว้ ท่านพญาพิชัยดาบหักนะครับซึ่งได้สร้างคุณ ประโยชน์แก่ประเทศสยามในสมัยสมัยนั้นนะครับ เป็น ทหารเอกที่ช่วยกันรวบรวมประเทศไทยประเทศสยามในสมัยนั้นได้เป็นปึกแผ่นมิฉะนั้นแล้วไหนเลยประเทศไทยจะได้เป็นปึกแผ่น ฉะนั้นเรามากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ เอาละครับผมให้ท่านชมเพลินๆนะครับ ภูสะนาว บ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็จบทริปนี้นะครับ ภูสะนาวครับโอเคครับ สวัสดีครับ